ก็ต้องสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาล่าค่าหัวด้วยเนสโกะนะ ตอนนี้ผมเต้นท่าไมเคิลแจ็คสันอยู่โอเค เดี๋ยวไปล่าค่าหัวกันด้วยเนสโกะเลยนะคนดูไป ซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันฮิโนะมาพอดี skill เป็นยังไงเนี่ย ไม่ได้กันนาน โอเค คิวแรก สองสามสี่ เรียบร้อย ตาย คิวฟรีโอเค คิวฟรีมาอย่างที่เอาใครทำดาทำ damage ไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนโอเคโหเยอะจังเนี่ย ทำไมเปิดจะไปไงไปเนี่ย โหเยอะเยอะเยอะอันนี้เยอะจริง ไป เออ เฮ้ย โดนขาดก่อน โอ้โหตรงนี้มันทีมกันเอ้ยดีโอใช่ไหมเนี่ย โอเคเหมือนเขาจะยอมนะเนี่ย จึบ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  โอเคขอบคุณมาก แบะ เบคอนต่อเลย เฮ้ยสวยอะ เบคอนตรงนี้น่าจะตึง เอ้ย skill ยังไม่มี ฮิโนะอีกแล้วคนนี้เหอะฮิโนะจัด เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน โอ้ยโง่คู พูดไม่หาใคร บูม เฮ้ยไม่ใช่คนนี้ โอเค เฮ้ยกูบอลใครเมื่อกี้ ขอเบื่อตัวบอลจริงๆ อืมเมื่อยะ มีบอกยอดเยี่ยม โอเค โอ้ยฮีโน่อีกแล้ว จึ๊บเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนโดนคอมโบจัดหนักโอ้ยเฮ้ยงงคู่แรงจัง เกือบโดน จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน ตรงนี้ฝีมือตรงนี้ฝีมือก็จะตกหน่อย เตะเออโดนนี่เรียบร้อยอันตายแน่นอนอันนี้ โดนอันติ เตะบูม ไม่ตาย อืมเนี่ยอันนี้ตายจริง โอ้ เฮ้ย skill เนสโกะตอนก่อน ulti มันเป็นอมตะเพิ่งรู้ อ่ะคนนี้ต่อ อืม เฮ้ย ผมไม่ชินดิ ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย เนสโกะเหมือนกันเหรอพวก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด็กขี้แค้น เด็กขี้แค้นนัมเบอร์วันอืม โดนปะ แล้วก็คลิกขวาอีกหนึ่งที เจ็บหนักแล้ว โดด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  โอ้ย สวย โอ้ย สวยแล้วโดนอันติยัดคืนสวยแล้วอันนี้สวยจริง เอื้อ เอื้อ อุ้ยอุ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ อันนี้ตายจริงอันนี้ผมตายจริง ผมยังไม่ตาย ผมยังมีชีวิตอยู่แต่ผมหนีอะ ผมหนีแล้ว สำเนาเดียวกัน โอ้ยเฮ้ย อันนี้เกือบตายเฮ้ย อุ้ยเกือบตายจริงเกือบตายจริง เมื่อกี้เกือบศูนย์รอดไปได้ไง ผมรอเลือดประมาณยี่สิบก่อนแล้วค่อยกลับแล้วค่อยหายมาสวนนะ นั่นน่ะเองยอนะโอเค โอเค อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยมันจะกดอันติสวน skill สวนมาได้ โอ้ยผมจะอายะ ulti ซะหน่อย เออฟังต้องระวัง สวย แบะเออเรียบร้อย เรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยจริง บูม อืม อืม ไม่ตายเหรอ อุ้ยเกือบตาย โอเค ก็ผมได้สิบเจ็ดอันนี้แหละ เออไม่ใช่จะสั่นน่ะ โอ้ ดูซิว่ามีเขาจะเอาอีกไหม อย่าเอาเลยผมเล่นเนซุโกะไม่เป็น นั่นไงไอ้นั่นชอบยุ่งต้องไปช่วย ชอบยุ่งนะเหรอโอ้ยปิงปิงผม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 ปิงโอ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟค้าง จืบ ที่มันไม่รู้อ่านไม่ออก อืม use ไม่สนอ่ะ อืม อันนี้อ้ายมาเพื่อล่าคิวเออไอ้อีเกล ยืบ โอเค โอเคโอเค แบะ เฮ้ย ไอ้นี่มันโอ้ยยุ่งอย่างเดียวเลย อ๋อจะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไอ้ โอ้โหเอ้ยมันทีมเมอร์กันนี่ อ้าวโอเคได้มาผมให้หมดเลยกันมา ให้สามเลยมา เอาไอ้นี่ก่อนเด็กขี้แค้นเนี่ย โอเค อืม สวยอะ โดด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  พอไหวพอไหว เจอกับกีทาโร่ โอเค เฮ้ยคอมโบยากจัง ไอ้คอมโบไม่ยากก็ได้แต่ไม่เป็น เอามาเดี๋ยวตอนแรกทำอะไรอ่ะตอนแรกตอนแรกจะมาเปิดไม่ใช่เหรอไปไหนแล้วเนี่ย อย่าให้ผมผมต้องอย่าให้ผมจับ skill สามได้พอ อ้าวเฮ้ยมันไป warp อยู่นั้น มันมันจะหันหลังรอส่วนอย่างเดียวเลยอ่ะ อ่ะหนีได้หนีไปอ่ะอ่ะไม่ตามไหมอ่ะไม่ตามไหมดูซิมันจะตามไหมไม่ตามไหมไม่ตามละ มาดิไม่ตามละ เตะ อ่ะนั่นน่ะมันน่ะมันพยายามมาน่ะ เนี่ยมันรอสวนอย่างเดียวเลยอ้าวได้เลือดเพิ่ม ได้เลือดต่อชีวิตสวย เนี่ยดูดิมันมันมันจะรอสวนอย่างเดียวเลย ผมไม่สู้กับมันแล้วกัน เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม แค้นจัด ใหญ่ผมถ้าถ้าคลิปนี้ไม่ใช่แบบเล่นเล่นไอเนสโกะเนี่ยผม รอไปแล้วเนี่ย สวย อืม เอาเฮ้ยสวยได้ไง อุ้ยเนสโกะแรงเอ้ยไม่ใช่กิวทาโร่แรงจริง เรียบร้อย ผมกด ulti ทำไมเสีย skill แบะไป แล้วมาห้าคิวแล้ว ปลาสัตว์ปลาต่ออยู่ใกล้อยู่ใกล้ดี โอ้ย skill ขัด รอบนี้เอ้ยมันเอาตัวลูกบอลมามันแค้นจัดมันแค้นอ่ะมันแค้นอ่ะ มันแค้นจัดมันแค้นจัด อือหือ เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูนะ นั่นไงปาบอลมา เด็กขี้แค้นนั้นอันนี้มันแค้นจริง สู้ไม่ได้เอาตัวลูกบอลมารอหล่อยเลยได้รอแป๊บ สวยปลาโดน อ่ะดิ ถ้าเว้นผมถ้าผมถ้าผมเว้นป่าสนีนะ ไม่ต้องใช้หนุ่ม ไม่ต้องใช้ อืมปลาลูกบอลให้โดนก่อนสิน้อง สวยมากสวยมากเอาไอ้นี่ก่อนดิ เฮ้ยสวยอะ โอ้ย โอ้ย ช่วยขัดหน่อย โอ้ย ดูไฟหมด หลบ โอ้ยสวยแล้ว โอ้ยสแปมอีกแล้วเอาผมเบื่อแล้วบอลจริงๆอะเนี่ย ไม่อยากให้มันมีในเกมเลย อ๋อรอบนี้โดนสน เออ นี่สาเหตุที่กูขี้ขี้เกียจตัวบอลมาก นี่ก็สาเหตุ ไปไป คิวคิวคิว ขอย่าเอาเลือดเพิ่มนะครับ เฮ้ยไม่ทัน อยู่ข้างหลังน้อง นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเกือบ อุ้ยเมื่อกี้เกือบโดนอินโนสเกะแล้วถ้าเมื่อกี้ผมโดนนะผมน่าจะโดน โดนลูกบอลปลาต่อแน่เลยเกือบ ฉันเบื่อจริงพวกไอ้ลูกบอลเนี่ย ทำไมทำไมทำไม โอ้ยมันจะหลบได้อีก อ้าวเฮ้ย ฉันเบื่อจริงๆมันได้สแปมอย่างนี้ไง เรียบร้อยเสร็จ skill ขัด เฮ้ย เรียบร้อย โอ้ยเอ้ย เรียนอย่างงี้เรียนอย่างงี้ โอ้โห โอ้ย โอ้ยถ้าเป็นป่าสนีนะเนี่ยผมอันนี้ไปนานนะเนี่ย
Two thousand years later.
เนี่ย ไปโดนสวย สวย เรียบร้อย โอ้ ไปเต้นไปนี่นี่เต้นเต้นนี่ ขอยาเต้นกว่าจะได้กว่าจะได้ได้ นี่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  ไป เฮ้ยออกเกมเลยโอ้ โอเคเดี๋ยวคือยินนี้กัน ออกเกมเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปไปเดี๋ยวไปในสโกะกันโอ้โหเสียเวลาไปตัวนี้ตัวเดียว มันออกเกมได้สักที เออเนสโกะเนสโกะโอเคเจออะ มา ปาเสียงเหรอ ปึ๊บอืม เออจึ๊บ โอ้ย โอเค แค่ออกเกมอีกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ไม่นี่ เฮ้ยงูเหรอ ขอโทษ รุมเหรอไอ้หนุ่มชอบยุ่งเหรอชอบยุ่งเหรอ ผมเห็นแล้วผมรับไม่ได้ ต้องเข้าไปช่วย สวย สวยมาเพื่อนสวยไปให้เขาหนึ่งหนึ่งกันไป อืม อืม สวยเอว อืม เรียบร้อยในเดี้ยงจริง พีซไม่ต้องไอ้หนุ่มเรียบร้อยเบื่อ ไอ้นี่ต้องช่วยไหมเนี่ย ต้องช่วยไหมเนี่ย อืมโอเค เออต้องช่วย มาเอานี้ต่อ เจอใครเปิดหมด ต่อจากไม่นับไม่นับซื้อแล้วผมได้ในสโกปมาห้าคิวแล้ว รวมคิวนั้นเป็นคิวที่หกด้วย อันนี้คิวที่เจ็ดไปคนโดยอีกสักสองตัวไป อีกสักสองตัว นี่ก็ใกล้สุด กดผิด เนสโกะก็มันก็ตัวสแปมดีๆนี่เองเนี่ย โอเค เอาเฮ้ยไม่ซี skill ไม่ skill กดไม่ติด อืม โอเค ไปคนตัวคิวหนึ่ง โอ้สวัสดีเพื่อน อ่าเพื่อน อ่า ใครไม่รู้ เอาอันนี้ตายจริงโอเค เบื่อ มาอีกอ่ะมามามาแถมให้อีกสักหนึ่งคิว อีกสักหนึ่งคิวเนาะ อ๋อขอโทษเปิดผิด อีกสักหนึ่งคิวเนาะอีกสักหนึ่งคิว ปึ๊บ คนเดิมปะเนี่ย ปึ๊บอืมคอมโบไปเนาะ sorry ไม่เพื่อนไม่ทำผิดอะไรหรอกเออแค่อยากเอออยากที่จบคลิปไวๆ เบื่อ โอเคคนเดอคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้คนเดอถ้าสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในคนเดอคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละเพราะเล่นสกปไม่เป็นเนาะเดี๋ยว โอเคคนเดอ วันนี้ผมก็ไปครับบ๊ายบายจุ๊บมั่วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อ อย่า